สวัสดีครับเด็กชายหันษาชื่อจริงชื่อว่าเด็กชายกุณพัฒน์น้องพรไพศาลวันนี้หันษา อยู่ที่บ้านพญานาคจังหวัดขอนแก่นครับและนี่คือ เจ้าปู่ศรีสุ สุโธนาคราชครับ และอยู่ที่ คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาขอนแก่นครับ รายงาน ของพญานาคกัน ของปู่ย่ากัน มหาวิทยาขอนแก่นครับ
สังสวาคะวันเตภวัตสันตติ ทิยาธิปติเย วัตเตสมิ
ตอนนี้พี่หรรษาอยู่ที่ไหนครับ
ศาลเจ้าพ่อ
เจ้าพ่อมอดินแดง คนละเจ้าพ่อกัน
พ่อทำให้เคยมา
อ๋อสาไม่เคยมาสาเคยมาตอนเป็นเด็กตอนเป็นเบบี้ค่ะน้องยาใจแม่พามา ใช่สาจำไม่ได้เหรอ หรรษามาทำอะไรวันนี้
เอาไว้
เหรอมากับใครบ้าง
มา กับพ่อกับแม่กับน้อง
กับใครอีก
กับพี่
เหรอมีพี่อะไรมั่ง
พี่ปานแล้ว ใครวะ
พี่มาทำอะไร
แล้วพี่มุ้ย
เออ
พี่เจ๋